สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ไป วันนี้ป๋ามาเยียะแก๋งแคกบครับ นี่ก็จะมีน้ำพริกแก๋งแคเนาะ สำเร็จรูป แล้วก็มีหอมขาว หอมเตียม แล้วก็อันนั้นจะเป๋นเครื่องเทศนะครับ นี่เครื่องเทศตี้ปั่นไว้แล้วเป๋นเม็ด หอมป้อมผักจีอย่างนี้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ต๋ำหื้อมันละเอียด โขลกละเอียดครับ หลังจากนั้นครับ มาตั้งหม้อครับ บ่ต้องใส่น้ำมันนะ ไฟอ่อนๆ สักหน้อยนึ่งครับ เอาน้ำพริกไปคั่วหื้อมันหอมๆ ครับ สักบึดสักเมื่อ แล้วก็เอากบเนี่ยครับ นี่หั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นครับ ลงไปคั่วตวยกั๋นครับ หื้อมันเข้าพริกเข้าเกลือเข้าเครื่องนะครับ นี่ลืมบ่ได้ครับ เป๋นน้ำล้างครกครับ ใส่แต๋วลงไปหื้อมันหอมๆ สักหน้อยนึ่งครับ กำนี้เฮาก็เติมน้ำลงไปครับ นี่เฮาจะแก๋งมันละ วันนี้กบสุก กำนี้ก็จะเอาเม็ดดอกนางลาวใส่นะครับ ปรุงรสโดยผงปรุงรส แล้วก็น้ำป๋าหื้อสักหน้อยนึ่งนะครับ มันจับพริกจับเกลือได้เรียบร้อย กำนี้ก็จะเอาบ่าถั่วกับบ่าเขือลงไป แล้วก็เห็ดหูหลัว เห็ดหูหนูบ้านเฮาเนี่ยครับ ใส่ลงไปเลยครับ แก๋งแคครับ ใผมีผักหยังก็ใส่ลงไปครับ ปิดท้ายด้วยผักละกับใบชะพลูเนาะ หรือใบปูนกบ้านเฮาเนี่ยครับ เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยครับ หมกอี้แล้วครับท่านผู้ชมครับ แก๋งแคกบครับ สูตรง่ายๆ เมืองๆ บ้านเฮาครับ ลองเอาไปเยียะไปทำกั๋นผ่อเด้อครับ